Hi สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาเศรษฐสุข วันนี้นะคะเราจะมาดูระบบบำบัดน้ำเสียของฟาร์มมทสนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สิ่งแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ นี่ก็คืออะไรคะ ประตูน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างติดตามชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเดินเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมของฟาร์มมทสของเราเลยค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆของเราเยอะมาก ไม่มีที่จอดรถอะเห็นไหมเราจะได้ที่ นี่นะคะ อาจารย์ของเรา เราจะเดินตามอาจารย์ไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแทงนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบ่อที่เราเห็นนะคะ
อาจารย์ไปทางนู้นแล้วค่ะ
เป็นบ่อสุดท้ายที่ใช้ในการฆ่าเชื้อนะคะ ซึ่งเน้นย้ำว่าบ่อฆ่าเชื้อไม่ใช่แค่บ่อพักน้ำนะคะ คุณสมบัติที่ถูกต้องของการบ่มฆ่าเชื้อบ่อฆ่าเชื้อนะคะ อธิบายว่าบ่อนี้นะคะจะต้องไม่มีวัชพืชใดๆขึ้นเลย เหตุผลก็คือค่า บี โอ ดี นะคะต้องต่ำที่สุด ซึ่งหมายความว่าต้องไม่มีอาหารเหลืออยู่นะคะ น้ำในบ่อที่ผ่านการบำบัดที่ดี จะต้องไม่เป็นสีเขียว ซึ่งแตกต่างจากสภาพในวิดีโอนะคะ ณ ขณะนี้ที่ยังมีความเขียวอยู่เล็กน้อย กระบวนการการฆ่าเชื้อโรคและการนำน้ำไปใช้นะคะ มีการแสดงให้เห็นถึงกระบวนการที่อยู่ในด้านบนของบ่อนะคะ ซึ่งคือการเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ น้ำที่ผ่านการเติมคลอรีนและการฆ่าเชื้อจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆ เช่นนะคะ ในนี้นะคะจะใช้สำหรับชักโครกในมหาวิทยาลัยของเราค่ะ รวมถึงทั้งหอพักนักศึกษาอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปฟังอาจารย์บรรยายให้ความรู้เพิ่มเติม
แม้แต่น้ำที่กระเด็นออกมานะคะก็ไม่จำเป็นต้องกังวลนะคะ
กับการมาดูระบบ บำบัดน้ำเสียอันนี้นะคะ
เพราะว่าได้ผ่านการฆ่าเชื้อโรคแล้วนะคะ ข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะ สังเกตได้ว่าก่อนหน้านี้บ่อนี้นะคะ จะมีต้นไม้และเศษต่างๆเยอะนะคะ แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว เนื่องจากน้ำยังดูเป็นสีเขียว
เราไปฟังอาจารย์พูดกันนะคะ
จึงตั้งข้อสังเกตว่าต้องมีการฆ่าเชื้อเพิ่มอีก
Anaerobic
เพราะสีเขียวแสดงว่า
Facultative Aerobic Maturation
ยังมีสารอาหารเหลืออยู่ค่ะ
บ่ออะไรบ่อสุดท้ายฆ่าเชื้อ บ่อสุดท้ายฆ่าเชื้อ พงศิริกุลบ่ออะไร บ่อสุดท้ายบ่ออะไรลูก เฮ้ย เอาภาษาอังกฤษเด้ บ่ออะไรบ่อสุดท้ายอ่ะ
Breakwater
บ่อบมอ่ะ บ่มภาษาอังกฤษว่าอะไร ภาษาอังกฤษ
บง
บ่มภาษาอังกฤษ Maturation pond โอ้ยบ่อฆ่าเชื้อไง เห็นไหมคะ มันมีมันมีต้นไม้ไหมมีเศษไหมคะ ไม่มีเลยเมื่อก่อนมันเยอะนะครูก็บ่น เดี๋ยวนี้มันหายหมดแล้วสงสัยเขาจะเอามันออก คือบ่อนี้เนี่ย มันต้องเป็นบ่อที่ไม่มีพืชขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าค่า บี โอ ดี ต้องต่ำสุด ก็คือต้องไม่มีสารอาหาร ใช่ไหมคะ และจริงแล้วมันต้องไม่เขียวด้วย เขาเอาน้ำเนี่ยดูดเข้าไปเห็นไหมคะ ข้างบน process ข้างบนนี่คือการเติมคลอรีนนะคะ เติมคลอรีนเพื่อที่จะเอาน้ำไปใช้ในชักโครกทั้งมหาลัยค่ะ เอาจากตรงนี้นะ รวมทั้งหอคุณด้วย จุดนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าน้ำมันกระเด็นก็ไม่ต้องยี้มากนะคะ ก็มาจากตรงนี้นี่แหละค่ะ แล้วก็มีการฆ่าเชื้อ แต่ว่าคงต้องฆ่าเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเขียว มันเขียวก็แสดงว่ายังมีสารอาหารอยู่ ใช่ไหมคะ creator มือใหม่ creator เบอร์ใหม่ creator มือใหม่นี่ ยืนอยู่ตรงนี้ทุกคนถ่ายครู
ภาพนิ่งสร้างรายได้
ภาพนี้ ฮะ ใส่แฮชแท็กเหรอ จะมีคนกดดูเหรอ พอบอกบ่มแล้วหนีกันหมด โอเคไหม
โอเค
มีใครจะถามไหมเดี๋ยวเราไปดูตรง process การเติมคลอรีน
นี่นะคะ ต่อไปจะเป็น
จะได้ออกมันร้อน
อันนี้เราจะมาถ่ายเพื่อนๆของเรานะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
มีความสุขมากเลยค่ะ
ร้อนไหมคะ
ร้อนร้อนนิดหน่อย
อันนี้เพื่อนร้อนไหมคะ
มากมากค่ะ
อ๋อค่ะ เพื่อนเพื่อนรู้สึกยังไงบ้างคะ ได้มาความรู้ในวันนี้ ได้ความรู้เยอะไหมคะ
อ๋อคือต้องถ่ายครบยี่สิบห้า
ในความรู้
ได้ความร้อน
อ๋อ ร้อนกันไหมคะ
ร้อน สนุกมากที่ได้มา
มีความสุข
อ๋อ ทุกคนคือมันร้อนมากๆ นี่นะคะเพื่อนของเราร้อนไหมคะ
โอ้สุดๆไปเลยครับ
โอ้โหสุดยอดค่ะ ตอนตอนนี้นะคะเรากำลังเดินตามอาจารย์นะคะ เราก็ไม่รู้ว่า จะไปที่ไหนต่อค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากค่ะ ถึงจะเป็นหน้าหนาวก็ตาม
การจัดการน้ำเสียและกระบวนการการฆ่าเชื้อนะคะ บ่อสุดท้ายนะคะคือบ่อบ่มนะคะ น้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดนะคะ จะถูกนำมาเข้าสู่บ่อบ่มนะคะ ซึ่งเป็นบ่อสุดท้ายก่อนนำเข้าไปใช้นะคะ การเติมคลอรีนนะคะ น้ำมาจากบ่อบ่มจะถูกนำมาเติมคลอรีน เพื่อฆ่าเชื้อโรค การแยกส่วนน้ำและตะกอนนะคะ หลักการเติมคลอรีนน้ำจะถูกแยกส่วนด้วยส่วนที่ใสจะถูกนำไปใช้ ส่วนที่เป็นตะกอนนะคะ จะถูกปล่อยทิ้ง เครื่องมือและปัญหาที่พบในหน้าที่นะคะ เครื่องรีดตะกอนนะคะ กล่าวว่าเครื่องรีดตะกอนซึ่งใช้ในการจัดการตะกอนที่เกิดขึ้นจากกระบวนการการตกตะกอนหลักการเติมคลอรีนปัญหานะคะ น้ำเขียวที่บ่อบ่มนะคะ ระบุว่าโดยหลักแล้วนะคะ น้ำที่เข้าสู่ระบบต่อขั้นตอนการผ่านการฆ่าเชื้อไม่ควรมีตะกอนแต่ในหน้างานนะคะจริงมีตะกอนเนื่องจากน้ำในบ่อบ่มนะคะ มีสีเขียวสาเหตุนะคะ น้ำที่สีเขียวแสดงว่าสาหร่ายยังอยู่ได้ ซึ่งหมายความว่ายังมีสารอาหารหลงเหลืออยู่ผลกระทบนะคะ เมื่อน้ำเขียวมาเติมคลอรีนจะทำให้เกิดการตกตะกอนและถ้าหากมีการย่อยสลายของพืชที่มากับน้ำจะทำให้น้ำที่ฆ่าเชื้อแล้ว มีกลิ่นเหม็นได้ค่ะ คุณภาพน้ำที่เหมาะสมนะคะ เน้นย้ำว่าน้ำที่จะนำมาเติมคลอรีน ควรมีคุณภาพคือค่า บี โอ ดี นะคะ ต้องน้อยกว่า สิบ การนำน้ำนะคะที่บ่อบำบัดแล้วไปใช้ซ้ำนะคะ การนำไปใช้ที่ผ่านการฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีนแล้วทั้งหมดจะถูกนำไปใช้ในระบบสุขาภิบาล โดยเฉพาะการใช้ในชักโครกทั้งในทั้งหมดทั้งมหาวิทยาลัยและหอพักนักศึกษา น้ำที่ใช้ในชักโครกไม่ใช่น้ำประปานะคะ ไม่ใช่นะใช่น้ำที่เราล้างมือ เพราะน้ำประปามีต้นทุนสูง การนำน้ำจากระบบประปามาใช้ในชักโครกนี้จัดเป็นกระบวนการการรีไซเคิล เนื่องจากผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำมาแล้ว
อาจารย์ที่สวยที่สุดในสาขานะคะ
อันนี้เติมคลอรีน
อันนี้จะเป็นที่เติมคลอรีนนะคะ
อันนี้เติมคลอรีนบ่อ น่าจะเป็นถังเติมคลอรีนตรงนี้ สูบน้ำมาจากบ่อสุดท้ายเหรอ บ่อบ่อบ่ม maturation pond บ่อบ่มบ่อฆ่าเชื้อ น้ำมาจากบ่อ หลังจากที่บำบัดแล้วก็จะส่งไปที่ส่งไปไหนคะบำบัดแล้วส่งไปไหน ไประบบประปา เฮ้ยระบบประปาเลยเหรอ โอ้เข้าไปไหน เข้าไปไหน เข้าไปไหน เก็บอะไรล่ะ มันเอาไปชักโครกทั้งหมดเลยค่ะ โอ้โหในระบบทุกคน
อืมเอาไปชักโครกใช่ใช่
ตามไหมนะคะ
ไม่ใช่ นี่นะคะเพื่อนๆของเราตั้งใจถ่ายวอล์กวิกมากเลยค่ะ
ป๊าป๊าเฉยเลยเว้ย
ดีนะที่ลอยอ่ะ กำลังไขกองมาจำตากมาพอดี
เฮ้ย
พูดตั้งนานแล้ว
นี่นะคะเราก็จะสูบน้ำมาจากบ่อสุดท้ายคือตรงโน้นที่เราไปดูมา แล้วเราก็เอามาเติมคลอรีนนะคะ น้ำเหล่านี้จะไปไหนหรอคะ ก็ จะไป จะไป น้ำนี้นะคะ เราจะไปใช้ในชักโครกของมอของหอในทั้งหมดนะคะ
ไม่มีตะกอนเลยเนี่ยแค่มีตะกอน เพราะเวลาเติมคลอรีนเติมอะไรมันก็จะมี มีส่วนที่ตกเนาะมีส่วนที่ใสมีส่วนที่เป็นตะกอน
อันนี้คือเครื่องอะไรเหรอคะ
เครื่องรีดตะกอน
เครื่องรีดตะกอนนะคะ
เนาะก็คือเวลาที่เขาจะเอาน้ำมาใช้เนี่ยก็เอามาจากบ่อบ่มเนาะบ่อบ่มก็คือ maturation pond ครูคิดว่าตึกที่เราผ่านเมื่อกี้น่าจะเป็น ของเก่าเนาะก็คือเอาน้ำมาแล้วก็มาเติมคลอรีน พอตะกอนก็ปล่อยทิ้งเอาส่วนที่ใส ปล่อยให้กับไหนคะ ระบบที่เอาไปทำในในชักโครกแต่เขาคงต้องมีแท้งเก็บนะเนาะ คราวนี้น่าจะปรับมาเป็นตัวใหญ่ตัวนี้ เข้าใจว่านะมาเติมคลอรีนอะไรตรงนี้นะคะ เติมคลอรีนตกตะกอนตรงนี้เสร็จแล้วก็ตะกอนก็เอามาผ่าน well press ตะกอนก็คือตะกอนของอะไรคะคลอรีน ใช่ไหมคะแต่จริงๆมันไม่น่าจะมีหรอกคลอรีนไม่น่าจะมีตะกอนอะไร แต่หน้างานก็ น่าจะมีอยู่นะเพราะว่าอะไรคะ มันเขียว มันเขียวพอมันเขียวปุ๊บมันจะทำปฏิกิริยา มันก็มีการตกตะกอน แต่จริงๆแล้วถ้าเราเรียนจริงๆนะคะน้ำที่จะมาเติมคลอรีนเนี่ยคุณภาพต้องเป็นน้ำทิ้งคือค่า บี โอ ดี น้อยกว่าสิบ แต่ที่เราดูเนี่ยมันน่าจะมากกว่านั้น สังเกตจากมันเขียว ถ้ามันเขียวแสดงว่าสาหร่ายอยู่ได้ใช่ไหมคะสาหร่ายอยู่ได้ก็แสดงว่ามีสารอาหาร อย่างกรณีบ่อแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีต้นไม้เลยใช่ไหมคะเพราะมันเป็นบ่อ anaerobic ความสกปรกมันสูงมากพืชมันจะโตไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นมันเข้าสู่บ่อสองมีเพื่อนถามว่าอู้อาจารย์ทำไมมีอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมคะมีผักบุ้งมีอะไรอีกคะ ธูปฤาษีใช่ไหมคะ ครูคาดว่าบ่อถัดมาน่าจะเป็น facultative pond เนาะเสร็จแล้วก็ไปข้างหลังที่เราเดินเข้าไม่ได้เนาะก็เป็นบ่อแอโรบิก พอแอโรบิกเสร็จก็ไปไหนคะ Maturation pond บ่อบ่ม แล้วก็เอาน้ำจากบ่อบ่มมาเติมคลอรีนเนาะมาเติมคลอรีน เอาจริงๆเลยนะคะ ถ้าเติมคลอรีนแล้วมันไม่ควรจะมี belt press filter press แบบนี้ แต่เนื่องจากหน้างานมันคงจะมีตะกอนเยอะ เนาะเนื่องจากว่ามันเขียวอะค่ะ พอมันเขียวปุ๊บเราไม่สามารถที่จะเติมคลอรีนแล้วมันใสปิ้ง มันก็จะมีการตกตะกอน คุณจะสังเกตว่า น้ำที่อยู่ในชักโครก ออกออกจากระบบบำบัดนี้นะคะ มันคือไปที่ชักโครกทั้งหมดนะคะ มันเขียวไหมคะ มันไม่เขียวหรอกใช่ไหมแต่บางทีคุณก็เห็นเขียว ถ้าใครสังเกตใช่ป่ะ มันก็จะออกสีน้ำตาลหน่อยๆก็มี ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยมันคือน้ำประปาที่เราใช้ล้างมือหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ระบบมทส ที่เป็นระบบสุขาภิบาลเนาะน้ำน้ำที่อยู่ในชักโครกทั้งหมด คือมีการเติมคลอรีนเรียบร้อย และไม่ใช่น้ำประปา จำไว้นะคะ เราไม่เอาน้ำประปาไปใช้ เพราะว่าน้ำที่เราใช้เนาะ ห้าพัน คิว มันก็เป็นน้ำเสียเกือบเกือบห้าพัน คิว ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการอะไรคะ รี รีไซเคิลหรือ reuse ฮะ reuse หรือรีไซเคิล คุณเห็นกระดาษเขาเขียนว่า reuse หรือ recycle คะถ้าเอามาใช้เลย reuse ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำพวกนี้คือ recycle เพราะมันผ่าน process ใช่ไหมคะ ถ้า reuse ก็คือเอาข้างหน้าข้างหลัง ใช่ไหมคะ ใช้เฉพาะข้างหน้าข้างหลังยังไม่ได้ใช้ แล้วก็เอามา reuse ได้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีการเติม process ต่างๆเนาะให้ตกตะกอนด้วยอะไรเงี้ย มันคือ recycle recycle น้ำเนาะ คุณเห็น บ่อผึ่งเนาะ stabilization pond ประกอบด้วยบ่อแรกเนาะ น่าจะเป็น anaerobic ครูใช้คำว่าน่าจะ เพราะครูไม่รู้ความลึก เพราะมันขุดเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว <laughs> มันนานมาก มีบ่อ anaerobic บ่อที่สองที่มีพืชเต็มเลย ใช่ไหมคะ เพื่อนถามมันก็ใช้ในระบบสุขาภิบาลในชักโครกเราทั้งหมด โอเคไหมคะ เห็นภาพแล้วเนาะ ตั้งแต่ต้นทางเนาะ ต้นทางก็คือ คุณเห็นน้ำมาต้องผ่านตะแกรงใช่ไหมคะ น้ำมาต้องผ่านตะแกรง เพราะหลังจากผ่านตะแกรงปุ๊บคุณจะเห็นปั๊มเป็นสายไฟใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณจะสอนเรื่องการการดีไซน์พวกปั๊มแบบนั้น คุณเห็นปั๊มปุ๊บ กรณีถ้ามีปั๊มตรงไหนจำไว้นะคะ ตะแกรงต้องอยู่หน้าปั๊ม แล้วต้องมีขนาดเล็กมากกว่า ท่อดูดปากดูดของของตัวปั๊ม เดี๋ยวครูจะสอน หรือว่าอาจารย์บริศิริสอนแล้ว สอนแล้วเรื่องปั๊ม ใช่ป่ะ ปั๊มหอยโข่งทำหน้างงๆเว้ย สอนแล้วสอบแล้ว ตะแกรงต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเพื่อป้องกันไม่ให้ปั๊มเราพังเนื่องจากมีเศษเข้า หลังจากที่เรามีปั๊มปุ๊บมันก็จะกระจายใช่ไหมคะกระจายไปที่บ่อน่าจะเข้าบ่อที่หนึ่งที่เราเห็นนั่นแหละ แต่ถ้าดูตามรูปคุณคิดว่ามีกี่อนุกรมคะ อนุกรมเนี่ยมีกี่อนุกรม มีสองมีสามมีหนึ่ง มีเท่าไหร่ดี ทำยังไงถึงจะรู้คะ Google Map ใช่ไหมคุณจะรู้เลยว่ามันไหลไปทางไหนใช่ไหมคะคุณก็จะนับถ้าให้คุณเดาคร่าวๆคุณคิดว่าน่าจะเป็นสอง ไม่รู้นะอาจจะเดาผิด ต้องไปดูอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นสอง โอเคไหม นี่คือลักษณะการทำงานของบ่อผึ่ง เห็นหน้างานแล้วเนาะถ้าคุณดูจากหน้างานคุณไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าบ่อไหนลึกเท่าไหร่ใช่ไหมคะคุณไม่รู้เลยว่าบ่อลึกเท่าไหร่วิธีการสังเกตคือ มันสกปรกมากสกปรกมากมันจะเข้มใช่ไหมคะแต่ถ้าหน้าฝนมันก็สังเกตได้ถ้าหน้าแล้งอย่างเงี้ยสังเกตได้ไหมไม่ได้เลยก็สังเกตจากอะไรคะจากพืช ถ้าสกปรกมากพืชจะไม่ขึ้นเพราะความค่าความสกปรกสูงเขาจะไม่โตค่ะ เนาะหลังจากนั้นคุณก็จะค่อยเห็นมีพืชเยอะขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายเขาก็ไม่ให้มีเลย สมัยก่อนครูมาบ่อสุดท้ายก็พืชเยอะมาก พอเอามาปุ๊บมันมีปัญหาค่ะ ฆ่าเชื้อแล้วมันมันไม่ได้ฆ่าหรอกเพราะว่ามันเอาเศษเศษย่อยสลายของพืชมาด้วยค่ะน้ำมันก็เป็นไงคะเจอคลอรีนน้ำก็เหม็น คราวนี้เป็นไงคะมีไหมไม่มีเลยเนาะมีแต่นกเดินทำมิวสิก <laughs> มีแต่นกโอเค โอ้อยู่ไกลปานนั้นได้ยินไหมลูก โอ้โห มีอะไรถามไหม มีอะไรถามไหม ไปกูให้กูให้ทำวิดีโอตรงนี้นะทุกคนนะยี่สิบนาทีพอยี่สิบนาทีไปเจอกันที่ บ่อไบโอแก๊สทางเข้าในใครไม่รู้บ่อไบโอแก๊สตรงไหน
แท้งแพ็กเหรอคะพี่เฟย์อันนี้คืออะไรคะอันนี้ อันนี้ถังบรรจุแพ็กสองแล้วก็ถังบรรจุแพ็กหนึ่งนะคะ
แล้วก็อันนู้นจะเป็นคลอรีน
อืม
อันนี้เราจะเอาไว้ใส่น้ำของเรานะคะ
ขอบคุณพี่เฟย์ที่ให้ความรู้นะคะ
ทุกคนถอยไปที่ก่อน
อันนี้บอกอะไร ไม่ดู เดี๋ยวค่อยหาคำตอบ
อันนี้จะเป็นบ่อ เอ็น เอ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเข้านะคะ
พี่คะอันนี้บ่ออะไรคะ
ปึ๊บ นี่นะคะเป็นบ่อน้ำเข้า อันดับแรกของ ระบบ